เอ้ยมาดูเลขน้ำมนต์เด้อแกเอ้ยนี่เป็นเลขอะไรก็ดูเอาเด้อนี่ ผมก็ไม่กล้าพูดดอกนี่
จ้าดูตาใครตามันเนาะจ้า
ดูเอาเองดูตาม
ตาใครตามันเด้อ
ตาใครตามมันเนาะเนี่ยผมก็พูดออกไม่ได้ดอกเนี่ย
เห็นเสร็จแล้วก็เอามาเด้อบาทน้ำมนต์
มาดูเด้อนี่เด้อโอ้ยตัวเบลอเลยแกเอ้ยนี่ ดูตรงๆเด้อนี่
อือหื
ขันน้ำมนต์เนี่ย
อที่แน่ๆหนึ่งคู่
โอ้ สวัสดีครับจากช่องพรไพศาล Channel เด้อวันนี้เลิกงามยามดีเนาะ บ้านน้องสมรักบ้านน้องเจ๋ว ทำพิธีเชิญศาลพระภูมินะเข้ามาดูกันเด้อนี่เลิกงามยามดี อนุโมทนาบุญด้วยเด้อสาธุสาธุเฮงๆรวยๆเด้อ
นะโมพุทธายะ
นะโมพุทธายะ
ปฐวีคงคา
ปฐวีคงคา
พระภูมิเทวา
พระภูมิเทวา
ขมามีหัง
ขมามีหัง
คราวนี้ไปวางลงไปวางลงไปวางลงก่อน พระภูมิเทวานัง
พระภูมิเทวานัง
ทูปะทีปะ
ทูปะทีปะ
จับปุผัง
จะปุผัง
สกาละ
สักการะ
วันทนัง
วันทนัง
สูปะ
สูปะ
พยัญชนะ
พยัญชนะ
สัมปันนัง
สัมปันนัง
สาลีนัง
สาลีนัง
โภชนัง
โภชนะ
ตีนยังปักไม่หมดเลย มาทำไม
มันข้างล่างเป็นปูนนะครับ
ช่วยได้ปักเลย
ซ้ายอันนี้แค่ซื้อเป็นตั้ง38นั่นนะ
อ่า นั่นแหละ
ไม้อันหนุนขอให้บ้านหลังนี้เวลาที่เกิดอะไรขึ้นจะล้มจะเอียงก็จะคอยหนุนไว้ไม่ให้ล้มไม่ให้เอียง
ต่อไปพยุง
ไม้พยุงขอให้บ้านหลังนี้มีความสูงส่งให้มีศักดิ์ศรีค้ำจุน
ส่งบาดาล
ไม้ทรงบาดาลขอให้บ้านหลังนี้มีความสุขความสงบสุขร่มเย็นเป็นสุขเหมือนทรงยศทรงบาดาล
โยมอันนี้นอนเด้อนอน นอนวางอันนี้พูดก่อนพูดก่อนหนูพูดก่อน
ไม้กันกล้าว
กันเกา
ขอให้บ้านหลังนี้ เป็นคนดีหรือกันเกาทำให้เกิด
วางลายไหนก็ได้ใช่ไหมอาจารย์
ใช่ใช่
สิ่งดีๆกันเกาทำแต่สิ่งดี ความหมายทั้งหมดนี้
บ้านหลังนี้ ร่ำรวยเงินทองเด้อเงินตกไหลมาตลอดปีตลอดไปโยมเด้อ มีความ สะอาดสวยสวยสง่า ออกเลยก่อน ตอนนี้ยกนั้นมาเด้ออันนี้ไปไว้ที่อื่น ตรงไหนอะไรคราวนี้ก็เอาทองไปแปะ เผื่อสารนู้นในเด้อกาวนะ
เทียน มันก็ไม่
อ้าวแปะเลยโยมอันนี้วางก่อน
วางไว้ก่อนเดี๋ยวของ จะหยิบไป
มานั่นมา ถุงเงินถุงทองเนี่ย
ยายบอกไปเก็บอีตุ๊กทีเด้อ
เคล็ดลับ ปิดถุงเงินทอง แล้วก็ เอาโยมนี่ติดได้โยมพอติดสวยๆเด้ออันนี้
คือดีจะไปแมงลักจ้ะ
นั่นแหละ
เออ
เอาเรียกนั่นให้มาเรียก
ว่าสาธุขอให้เงินไหลทองไหลมาเทมา ให้ลูกให้หลานร่ำรวยเงินทองตลอดไป ติดหน้าเจ้าของพ่อ
เอาเลยเอาเลย
ตัวน้อยบ่อยู่เนาะตัวน้อยอยู่หรอวะ
น้องเจียวปิด นั่นน่ะ
นะเอาไปถือให้
คราวนี้ก็ช่วยกันติดเด้อเนี่ย
ขอให้เฮงๆรวยๆกันเด้อน้องเจียวน้องสมรักเด้อ วันที่1เลยเด้องวดนี้เด้อซื้อเด้อ ตามเลขน้ำมนต์นั่นแหละพูดไม่ได้เนาะ ตาใครตามันเนาะ เห็นใครเห็นมัน
เราไปบังคับไปเห็นโยมจะเห็นแกจะเห็นเลขอย่างนี้ <laughs> กันก็ไม่ได้อีก
ครับครับ อันนี้โชคใครโชคมันเนาะหลวงพ่อเนาะ
ใช่ใช่ ปิดเลยคราวนี้
อะไรคะปีโป้
มา เอา ให้แผ้วพาน
อย่าได้แผ้วพาน
ขอบเขต
ขอบเขต
เคหสถาน
เคหสถาน
บ้านเรือนของข้าพเจ้า
บ้านเรือนของข้าพเจ้า
ณบัดนี้
ณ บัดนี้
ขอพระภูมิเจ้าที่
ขอพระภูมิเจ้าที่
จงให้ศรีสวัสดิ์แก่ข้าพเจ้า
จงให้ศรีสวัสดิ์แก่ข้าพเจ้า
ชื่อนามสกุล
นางสาวพจมานชัยศรี
นายสม พักวไรสุข
ให้เกษมสำราญ
ให้เกษมสำราญ
เกษมสำราญ
สถาพร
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 เจริญด้วยมายุ
เจริญด้วยวายุ
เจริญด้วยมายุ
มาลุบรรลุดังใจปรารถนา
บรรลุดังใจปรารถนา
ทั้งโลคา
ทั้งโลกา
ทั้งโลคา
อย่าได้แผ้วพาน
อย่าได้แผ้วพาน
ได้แผ้วพาน
ให้เกิดความรำคาญ
ให้เกิดความรำคาญ
เดือดร้อน
เดือดร้อน
จงสถาพร
จงสถาพร
เป็นสุขทุกเมื่อ
เป็นสุขทุกเมื่อ
ครับ อันนี้
ต้องเติมไม่ให้ขาดใช่ปะคะ
เอามาเทใหม่
ได้ไหมพี่ฝนได้ค่ะ
เดี๋ยวนะ ตะกี้เติม เดี๋ยว นี่อันนี้ก็ลงละเนี่ยอันนี้ก็ลงละตะกี้ก็ขึ้นอันนี้ก็เริ่มลงละ เดี๋ยวปล่อยให้เขาสักมันให้เขาได้กินได้ใช้ก่อนเด้อ มาทำความสะอาดนั่นก่อน ตะกี้โยมพี่ก็เติมเต็มใช่ไหม
ครับ
พร่องลงไปละพร่องลงไปละ หนูจดไว้ จดชื่อไว้
อะไร
จดชื่อไว้อาจจะชื่อไว้ดีกว่าอาจจะชื่อไว้ดีกว่า
คลิปนี้ขอจบเท่านี้ก่อนเด้อจากช่องพรไพศาล Channel ขอบคุณที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตาม ขอบคุณมากๆเด้อคลิปนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ